บ้านเมืองเมืองคุมเจ้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป Good morning, ladies and gentlemen. I am Mr. สมิงเขียว In the 40 40 45 Platinum The Mall Future Park Robinson Makro and Lotus HRF Taxi Universe Thai Fight การลงทุนมูลค่า100 ล้านครับมีผู้ใหญ่อลังการเอฟเฟกต์ special ครับโอ้ยไม่ต้องตกใจครับเราช่วยกันทำมาหากินครับไม่ต้องตกใจครับช่วยกันทำหากินครับโอ้โหทำขายหน้าเลยพวกนี้แม่ ทำไม่เนียนเลยแม่ ต้องตกใจครับมีไฟหลักเสียครับ โอ้ดอยตอนนี้ตารางตอนนี้ ตอนนี้ครับมี กดแข็งแห้งตอนนี้ ไม่ต้องกดครับช่วยกันทำมาหากินครับ สวัสดีครับครับผมนายสมิงเขียวแฮ่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมนายสมิงดำแฮ่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมนายสมิงขาวแฮ่ถูกแล้ววันนี้ก็จะมาพบกับการแข่งขันมวยไทยไฟระดับจักรวาล ระหว่างฝ่ายน้ำเงินได้แก่เหลียวปินโต เลียเป็นโตเป็นมวยฝีมือดีจากประเทศเศษฝรั่ง อ๋อโทษทีครับฝรั่งเศสเลียเป็นโตไม่ได้ครับ อันนี้เลียเป็นโตจริงหรือเปล่านะครับ จริงเปล่าโอ้โหของจริงของแท้แน่นอนเหลียวปินโต ต่อไปฝ่ายน้ำเงินได้แก่บัวขมสิทธิ์ขวด ว้า บัวขมสิทธิ์ขวดเป็นมวยฝีมือจากค่ายมวยสิทธิ์ขวดได้รับตำแหน่งแชมป์เบียร์ช้างในปี 2588 ต่อไปกรรมการผู้ห้ามบนเวทีได้แก่อาจารย์มวลเซนซีพี อาจารย์มวลครับ เป็นกรรมการหรือ ศาลพระภูมิครับ
อ๋อเป็นศาลพระภูมิเฮ้ยไม่ใช่เป็นกรรมการสิ
ต่อไปเป็นการไหว้ครู ทั้งคู่ตอนนี้มีท่าไหว้ครูที่สวยสดงดงามมากครับ สำหรับเรียนเป็นโตครับเป็นนักมวยจาก ชาวต่างชาติเป็นนักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับตอนนี้ ส่วนบัวคมศรีพัฒน์เป็นนักมวยชาวไทยได้รับตำแหน่งเบียร์ช้างในปีพ.ศ. 2588 ครับตอนนี้ เลียเป็นโตลุกขึ้นมาย่างสามขุมไปหาบัวคมสิทธิ์ควอนครับแผงสอนเฮ้ย ต่อไปเป็นการถอดมงคล และเชิญกรรมการอาจารย์หมูอ้วนศิษย์ซีพีถอดพวงมาลัยด้วยครับ ขอบคุณครับ ยกที่หนึ่งเริ่มได้ ตอนนี้ครับเลี้ยงโตต่อยมาต่อยมาแล้วเลี้ยงโตต่อยมาต่อยมาต่อยมาต่อยเอาแล้วเลี้ยงโตตอนนี้ฮุกซ้ายมาต่อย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 ครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยกัดหูครับกัดหูโอ้โหเลี้ยงโตกัดหูวัวของครับกัดหูครับกัดหู ดูครับเลยโดนตัดหนึ่งกันนะครับคอหากัดหูครับ ชกต่อครับตอนนี้เลี้ยงโตต่อยมาต่อยต่อยยับยับซ้ายทีบเตะมาต่อยเอาเลยเอาเลย ต่อยมาหลบซ้ายต่อยมาหลบขวาต่อยมาโดนหน้ากรรมการอาจารย์อ้วนเสร็จเซพี หลับไปแล้วครับหลับคาเวทีเลย หมดยกที่หนึ่ง ต่อไปตัดมาที่ผู้สนับสนุนรายการได้แก่แป้งมองเลยะ มองเลมองเลมองเลยะ มองเลมองเลมองเลยะ มองเลมองเลมองเลยะมองเลมองเลมองเลยะ มองเลมองเลมองเลยะ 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 ต่อไปเป็นยกที่สอง นางงามถือป้ายบอกยกของเรามาจากประเทศลาว ได้แก่มีดปาลาบอง นางคนนี้ครับเป็นนางงามที่สวยสดงดงามมากโอ้ตกใจมากครับโอ้โหถือป้ายผิดด้าน โอ้ยมันไส้ครับบัวของติดควอนมันไส้โดนทีมมีดปลาร้าของครับตอนนี้
ห่วยปอบบานี่แม่มึงห่วย
ยกที่สองเริ่มได้ ไปมาเลี้ยงโตต่อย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 เข้ามาต่อยกลับครับต่อยกลับเลี้ยงโตต่อยกลับครับโอ้ยต่อยอะไรกันเนี่ยครับโอ้โห เลี้ยงโตต่อยมาต่อยบัวหงบัวหงต่อยมาแล้วกรี๊ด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  ฮัลโหลจ้าที่รัก เดี๋ยวพี่ทำงานก่อนนะ อยากกอดตัวจริงเลย อยากหอมแก้มตัวจริงเลยอยากจูบตัวจริงเลยรักนะ ชกต่อได้ครับโอ้โหไม่อายตอนนี้ ไปปูเวทีตอนนี้ เรียกโต๊ะไปมาโบคงมาโบคงเอาแก้วหนึ่งน้อง โอ้ยคอแห้งจังขอดูหน่อย ชื่นใจ
โอ้เหนื่อยจังขอดูหน่อย โอ้ชื่นใจ
อ๋อเพลียจังขอดุดหน่อย อ๋อชื่นใจ
โอ้เบื่อจัง โอ้ชื่น
ชกต่อได้ครับ ตอนนี้ครับเหลี่ยมโตต่อยมาต่อยมาเหลี่ยมโตต่อยแล้ว หมดยกที่สองต่อไปตัดมาที่ผู้สนับสนุนรายการได้แก่ยาหม่องตากล้วยทอง ยาหม่องตากล้วยทองเพื่อนคู่คิดมิตรคู่วาดทาถูทาถูยาหม่องตากล้วยทองเพื่อนคู่คิดมิตรคู่วาดทาถูทาถูยาหม่องตากล้วยทอง
ยาหม่องตากล้วยทองใช้แล้วดีจริงๆเลยจ้ะตัวเอง
ต่อไปเป็นยกสามนางงามถือป้ายบอกยกของเรามาจากประเทศพม่า ได้แก่ มีดขย่งขย่ง โอ้ไปเลยแหมกินหมาเน่าอ่ะปะเนี่ย โอ้โดดทีแบบโอ้มีปืนครับมีปืนครับ มีปืนมีปืน มีปืนแล้วมีปืน มีปัญหาหรือเปล่าครับโอ้โหมีปืนครับ ยกที่สามเริ่มได้เลียเป็นโตต่อยมายัดซ้ายมาโอ้โหเลียเป็นโตต่อยแล้วโอ้ยบวกของมือ อ้าวไม่บอกแต่ที่แรกอะพากมาครึ่งยกกันอะ ยกที่สามเริ่มได้ เลี้ยงทีมาต่อยมาแล้วเลี้ยงโตครับต่อยมาต่อยฝ่ายแดงต่อยฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินต่อยครับไม่มีใครยอมใครตอนนี้เป็นสูสีมากเอาเลยเอาเลยจะมาโดนเข้าตู้ครับเข้าตู้ครับเข้าตู้เข้าตู้ ชกต่อได้ครับตอนนี้ กรรมการอาจารย์มุนตึกเสเบของเราต่อยไหม ต่อยแล้วต่อยต่อยต่อยเลี้ยงโต เลี้ยงโตต่อยมาแล้วเอาลงต่อยมา ต่อยมาต่อยกับเลี้ยงโตตอนนี้ครับโอ้โหโดนชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับโอ้โหชุดใหญ่30 ล้าน แมวครับผมพักมวยเหรอพี่ ชกต่อได้ครับ ตอนนี้เลี้ยงโตต่อยมาต่อยมาครับตอนนี้ครับปลายยกครับปลายยกนักมวยทั้งคู่อ่อนล้าอ่อนเพลียมาก แต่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  แต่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  หมดยกที่สามต่อไปตัดมาที่ผู้สนับสนุนรายการได้แก่ข่าววิฉายตากบ แต่แต่แต่ แต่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  แต่แต่แต่ แต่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 
นอกจาก
ต่อไปเป็นยกที่สี่นางงามถือป้ายบอกยกของเรามาจากประเทศเวียดนาม ได้แก่มีดเหงียนวันเดียว ตอนนี้ครับมีปืนนะมีปืนมีปืนไหมครับมีปืนครับไม่กล้าดิครับตอนนี้มีปืนโอ้ยไม่มีปืนนี่หว่าโอ้โห ยกที่สี่เริ่มได้ ต่อยมาต่อยมาเลี้ยงโตต่อยต่อยต่อยโอ้โหเลี้ยงโตตอนนี้บัวคมติดคอครับบัวคม ทีบต่อย ต่อยมาฝ่ายแดงต่อยกลับเลี้ยงโตต่อยมาต่อยกลับมาเอาเลยเอาเลยฮุกซ้ายมาโดนหน้าตัวเองหลับไปแล้วครับโอ้โห บัวคมติดคอฮุกซ้ายโดนหน้าตัวเองครับ เลี้ยงโตผู้ชนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพ slow motion ที่บัวขมต่อยหน้าตัวเองนะครับ เลียเป็นโตผู้ชนะครับตอนนี้ เอาครับโอเอาอาจารย์ม้วนซิซีพีโดนลูกแรงๆเลียเป็นโตครับกินเต่าของแรงดีจริงครับตอนนี้ เป็นไรครับเลียเป็นโตไปนะครับโอ้โหโดนลูกแรงๆตัวเองครับ เอาละครับตากล้องครับตากล้องนะ โอ้โห มันเป็นสมคำล่ำลือจริงเลย สำหรับการแสดงโชว์ตลกของโรงเรียนวัดสุวรรณจินดารามขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ